และนี่ก็คือแอปบันทึกหน้าจอที่ดีที่สุดของ Android ในตอนนี้ และที่สำคัญใช้งานฟรี สวัสดีครับพี่ณเดชน์นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้แอปบันทึกหน้าจอนะครับ ที่พี่ณเดชน์ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ใช้อยู่เกือบทุกคลิปเลยนะครับ ที่ทำคลิปบันทึกหน้าจอตอนเล่นเกมนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Play Store นะครับ ในช่องค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า เอ ซี Screen นะครับ หลังจากเจอตัวนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นชื่อตามนี้นะครับ กดติดตั้งได้เลย หลังจากที่เรากดติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ระบบจะให้เรากดอนุญาตนะครับ แล้วก็เราก็กดไป เสร็จแล้วให้กดย้อนกลับนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีไอคอนตัวนี้โผล่มา บางครั้งนะครับ ถ้าเรากดที่ตัวแอปแล้วนะครับ กดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรนะครับ ให้เราเลื่อนจากด้านบนลงมา แล้วมาเข้าที่ตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าบางครั้งแอปก็มีความเอ๋อบ้าง <laughs> มาดูที่ความละเอียดครับ ให้เรามาเลือกที่ Custom นะครับ แล้วตรงนี้เปลี่ยนคำว่า Device นะครับ ในส่วนนี้จะอยู่ที่หน้าจอของเครื่องแล้วนะครับ ว่าถ้าเครื่องความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็จะได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แต่ถ้าเครื่องความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ เราก็ตั้ง หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ส่วนเลขข้างหน้านี้ไม่ต้องตั้งนะครับ ระบบก็จะตั้งให้เอง เพราะว่ามันจะเป็นอัตราส่วนของหน้าจอที่เราใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาเลือกที่จำนวน frame rate ต่อวินาทีนะครับ เลือก หกสิบ เลยนะครับ bitrate เลือก สิบสอง เมกะบิต per sec นะครับ รูปแบบหน้าจอเวลาเราบันทึกหน้าจอนะครับ แนะนำให้เลือกเป็นแนวนอนนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นการบันทึกเสียงนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเสียงของเราก็กดปิด แต่ถ้าเรากดปิดก็คือเสียงก็จะไม่มีเลยนะครับ ในแอปนี้ยังไม่มีการบันทึกเสียงจากในระบบนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือซ่อนหน้าต่างบันทึกเมื่อบันทึกนะครับ ให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าที่พี่ณเดชน์ตั้งค่าก็จะตั้งอยู่ตามนี้ วิธีใช้งานแอปนะครับ กดที่แอป มันก็จะมีไอคอนโผล่ขึ้นมานะครับ เข้าเกมตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็วิธีจะบันทึกนะครับ ก็กดที่ไอคอนรูปวิดีโอนะครับ กดที่กล้องวิดีโอ เสร็จแล้วมันก็จะมีการนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็คือบันทึกแล้วนะครับ หรือถ้ากดเมื่อกี้แล้วตัวเลขไม่ขึ้นนะครับ ให้เราเลื่อนจากด้านบนลงมานะครับ แล้วเรากดบันทึกจากตรงนี้แทนก็ได้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เราสามารถกดจากข้างบนนะครับ แล้วกด Record ได้ ก็จะมีขึ้น สาม สอง หนึ่ง เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราต้องการจะหยุดชั่วคราวทำยังไง เลื่อน เลื่อนด้านบนลงมานะครับ แล้วกดคำว่า pause นะครับ ปุ่มนี้ ตอนนี้คือหน้าจอก็จะยังไม่บันทึกเราก็ใช้งานปกตินะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะบันทึกต่อก็กด Resume นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะหยุดก็กด Stop ได้เลยนะครับ อันนี้เราบันทึกต่อ แล้วก็มันจะมีลูกเล่นเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเขียนบนหน้าจอนะครับ ก็คือ Draw ตัวนี้นะครับ เห็นที่จานสีนะครับ เราสามารถเลือกสีได้นะครับ แล้วก็กดตกลง เราก็สามารถเขียนบนหน้าจอได้ แต่เวลาที่เราใช้คำสั่งนี้นะครับ เมนูคำสั่งข้างบนนี้ก็จะบันทึกไปด้วยนะครับ เราสามารถบอกท่านผู้ชมนะครับว่าให้สังเกตที่ตัวนี้ดูตัวนี้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือการใช้งานของแอปนะครับ อีกนิดนึงนะครับ วิธีที่เราจะดูว่าแอปที่เราบันทึกอยู่ในส่วนไหนนะครับ ให้เราเลื่อนจากด้านบนลงมานะครับ แล้วมาที่คำว่า Gallery นะครับ และนี่ก็คือแอปที่เราบันทึกไว้นะครับ หรือจริงๆกดที่รูปวิดีโอนะครับ แล้วกดที่รูปบ้านก็ได้นะครับ การใช้งานโดยปกติส่วนใหญ่พี่ณเดชจะใช้อยู่เท่านี้นะครับ ก็ลองเล่นกันดู แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างกันนะครับ ว่าการบันทึกหน้าจอเป็นแบบไหนมั่งนะครับ
Your tower has been destroyed.
อื้อหือมันหนีไปด้วย
Retreat! You have defeated an enemy. An ally has been
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครทดลองใช้แล้วใช้ดีไม่ดีถูกใจใช้ได้ใช้ไม่เป็นอย่างไรนะครับ พิมพ์มาบอกกันในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ